เล่นจนได้เรื่องค่ะโหนกระแสเชิญออกรายการหลังช่อง YouTube PASULOL นะคะทำคอนเทนต์ล้อเลียนคุณหนุ่มกรรชัย คุณกันจอมพลังและทนายไพศาลจนขึ้นเทรนด์อันดับ1บน YouTube งานนี้ทำเอาเจ้าตัวค่ะที่ถูกล้อเลียนโผล่คอมเมนต์ทันทีหาจนได้เรื่องจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะงานนี้ช่อง YouTube PASULOL นะคะทำแอนิเมชันล้อเลียนตอนโหนกระแสแซวพี่หนุ่มแซวคุณกันจอมพลังและทนายไพศาลค่ะจนเกิดเป็นกระแสฮาแตกค่ะโดยช่อง PASULOL นะคะเป็นของคุณพสุหล่อเพ็ญศรีค่ะที่ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะการ์ตูนเสียดสีรายการโหนกระแสใน EP ที่ชื่อว่า PASULOL ใน EP ที่ชื่อว่า PASULOL กุยนายฮอนนะคะและชีวิตติดหน่วงค่ะโดยเป็นเรื่องราวของพี่หน่วงนะคะซึ่งล้อเลียนคุณหนุ่มกรรชัยนั่นเองค่ะที่ต้องไปเจอกับแขกรับเชิญสุดเกรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กติดยาเอกสายเตาะและอีกมากมายค่ะซึ่งมีอีกไฮไลท์เด็ดนะคะก็คือการนำทนายไพศาลคุณกันจอมพลังค่ะมาวาดล้อเลียนนะคะคู่กับพี่หนุ่มค่ะทำเอา FC นะคะที่ได้เห็นถึงกับขำพรวดกันเลยทีเดียวซึ่งสิ่งที่น่าตกใจเลยก็คือหลังจากที่ปล่อยคลิปวิดีโอนี้ออกมาได้แค่2วันค่ะท่านผู้ชมค่ะ PASULOL นะคะได้ขึ้นเป็นเทรนด์อันดับ1บน YouTube ค่ะไปด้วยยอดวิวกว่า2ล้านครั้งโดยภายในคลิปดังกล่าวนะคะถ้าใครได้ดูเนี่ยก็รู้เลยนะคะว่าเป็นการล้อเลียนรายการทีวีชื่อดังในประเทศอย่างโหนกระแสโดยในรูปแบบแอนิเมชันนะคะที่ทาง PASULOL ค่ะเอามาทำนะคะจะเน้นการเสียดสีสังคมพร้อมกับแฝงไปด้วยมุกตลกสไตล์ผู้ใหญ่นะคะทำให้แม้แต่เจ้าของรายการค่ะยังเข้าไปคอมเมนต์เชิญชวนให้มาออกรายการจริงๆนะคะเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ค่ะจะเปิดมาด้วยโฆษณาที่เกี่ยวกับการ์ดเกมใหม่ของเจ้าของช่องเองค่ะเพื่อเชิญชวนนะคะให้ทุกคนเนี่ยไปสั่งซื้อมาเล่นกันได้แล้วหลังจากนั้นค่ะเรื่องราวของคลิปนะคะจะโฟกัสไปที่เมืองจำลองแห่งหนึ่งค่ะที่ทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุขนะคะด้วยความหวาดกลัวเพราะว่าเขาจะมาเมื่อได้กลิ่นดราม่าโดยในคลิปนี้นะคะทาง PASULOL ระบุเอาไว้นะคะว่าตัวเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากรายการชื่อดังนะคะที่เขารักตั้งแต่สมัยที่ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยค่ะจนถึงวัยทำงานแล้วนำมาสร้างเป็นคอนเทนต์วิดีโอให้กับแฟนๆได้ติดตามกันนะคะตัวละครสำคัญภายในคลิปค่ะจะมีทั้งกุยนายและฮอนนะคะโดยทั้ง3คนค่ะจะอยู่ในโลกที่มีพี่หน่วงนะคะจะคอยไล่จับผู้คนที่สร้างดราม่าเพื่อนำไปออกรายการของเขาค่ะพร้อมกับมีบทลงโทษนะคะสำหรับผู้ที่ทำเรื่องผิดจริงค่ะโดยมีทางเลือกนะคะให้ระหว่างจะทำโทษตัวเองหรือจะปล่อยให้โซเชียลค่ะเป็นคนจัดการโดยคลิปดังกล่าวนะคะมีการปล่อยไปตั้งแต่วันที่14 สิงหาคมค่ะและมีผู้ชมไปกว่า 2.2 ล้านครั้งนะคะรายการชื่อดังที่ทาง PASULOL กล่าวนั้นก็คือรายการโหนกระแสจากช่อง 3 HD นั่นเองค่ะโดยทางช่องโหนกระแสนะคะก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ในเชิงตลกขบขันใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะว่าแง่มพี่หน่วงอยากเชิญน้องๆมาออกรายการหน่อยครับโดยในส่วนของน้องๆที่หมายถึงค่ะก็น่าจะหมายถึงกุยนายฮอนนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีช่องของคุณกันจอมพลังค่ะมาคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นกันนะคะว่า FC พลังช้างครับ โดยตัวของเขาเองค่ะก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะคะของ PASULOL ด้วยเช่นกันค่ะ ภายในคลิปนี้นะคะ ทางผู้สร้างก็ได้เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคุณเก่งพลังช้างค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะสรุปได้ว่าคลิปดังกล่าวของ PASULOL นะคะนอกจากจะเรียกความสนใจจากผู้ติดตามหรือว่าผู้ใช้ YouTube ทั่วไปได้แล้ว เขายังสามารถเรียกความสนใจนะคะจากช่องโหนกระแสค่ะ ให้เข้ามามีส่วนร่วมและเชิญชวนตัวละครในเรื่องไปเข้ารายการนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีบุคคลสำคัญนะคะ อย่างคุณกันจอมพลังค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมภายในเรื่องนี้ด้วย จนทำให้เจ้าตัวนะคะ ต้องขอเป็นแฟนคลับตัวละครไปเลยละค่ะ โดยทางสำนักข่าวเดลินิวออนไลน์นะคะได้มีการเปิดเผยว่าในปัจจุบันค่ะคลิปของ PASULOL กุยนายฮอนนะคะและชีวิตติดหน่วงเนี่ยเป็นคลิปหนึ่งค่ะที่มาแรงติดอันดับ 3 ในการจัดอันดับ trending ของ YouTube ณวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ โดย PASULOL ค่ะเป็นช่องของคุณพสุหล่อเพ็ญศรีนะคะผู้จบการศึกษาในด้านบริหารธุรกิจค่ะ ก่อนที่จะผันตัวนะคะมาเป็นครีเอเตอร์การ์ตูนที่แฝงไปด้วยเรื่องราวการเสียดสีสังคม หรือเรื่องราวเชิงตลกร้ายนะคะผ่านลายเส้นอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ พร้อมกับข้อคิดและความรู้สึกต่างๆค่ะ ให้ท่านผู้ชมนะคะได้สามารถซึมซับตามได้ในปัจจุบันช่อง YouTube ของเขามียอด Subscribe นะคะมากกว่า 3.7 ล้านคนแล้ว โดยเจ้าตัวค่ะก็ยังมีการปล่อยผลงานออกมาให้ผู้ติดตามได้รับชมกันแบบอย่างต่อเนื่อง โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะในเพจ Facebook ของ PASULOL นะคะมีความเคลื่อนไหวใน 2 วันก่อนค่ะ ตอนที่ปล่อยคลิปออกมานั่นเองค่ะ ได้โพสต์ภาพนะคะพร้อมระบุข้อความว่าผลของการดูโหนกระแสมากเกินไป ทั้งนี้ค่ะอีกเพจดังนะคะ อย่างเพจขอบสนังค่ะ ที่มียอดผู้ติดตามถึง 1.7 ล้านนะคะ ได้มาช่วยโปรโมทด้วย โดยการได้โพสต์ภาพของคุณหนุ่มกรรชัย คุณกันจอมพลัง และก็ทนายไพศาลประกบคู่กันกับตัวละครในแอนิเมชันการ์ตูนที่ทาง PASULOL นะคะทำล้อเลียนเอาไว้แบบสุดฮาค่ะ พร้อมกับระบุแคปชั่นนะคะว่า PASULOL ตอนใหม่พี่หน่วงและหลังจากเกิดกระแสนี้ขึ้นกันท่านผู้ชมค่ะจนคนพูดถึงในวงกว้างนะคะ เพจขอบสนังค่ะก็ได้โพสต์อีกครั้งนะคะ โดยระบุว่าใครๆก็ดูพี่หน่วง หลังตอนนี้คลิป PASULOL กุยนายฮอนและชีวิตติดหน่วงขึ้นเป็น trending อันดับหนึ่งใน YouTube ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทำเอาฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อคุณหนุ่มกรรชัยและคุณกันจอมพลังค่ะ เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวนี้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านเพจ PASULOL นะคะที่เป็นต้นเรื่องค่ะ ก็ได้แคปมาลงหน้าเพจตัวเองเหมือนกัน พร้อมกับระบุแคปชั่นสุดปั่นนะคะว่าดีใจมากและลาก่อนทุกคน ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็โทษขอบสนังไว้ทุกคน ขณะที่ทางด้านของคุณกันจอมพลังนะคะ ก็ตามเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเจอต้นเรื่องแล้วแคปส่งคุณหน่วงแป๊บ และอัปเดตล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ ทางคุณพสุค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพเซลฟี่ของตัวเองคู่กับคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ พิธีกรรายการโหนกระแสผ่านเพจอย่างเป็นทางการของเขานะคะ โดยระบุแคปชั่นว่าโดนดูดไปละยังไงกันล่ะคะทีนี้ท่านผู้ชม หรือว่าเราจะได้เห็นคุณพสุนะคะพาเหล่าพี่หน่วงและคุณเก่งพลังช้าง กับคนอื่นๆเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสเผชิญหน้ากับเหล่าตัวจริงหรือไม่คงต้องรอติดตามชมกันค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ